ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับ วันนี้ผมนายสิโรจน์ มิ่งขวัญ นายกสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทย และเป็นบรรณาธิการมหานครข่าวนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ออมนะครับ ซึ่งเป็นคลิปแรกที่มี อ่า แขกในรายการนะครับ ก็อยากให้คุณออมแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อธราปาลนันท์ค่ะ เป็นผู้ศึกษาในเรื่องของประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และก็ความเชื่อค่ะ
ครับผม คุณออมเมื่อสักครู่นี้เรา อ่า ได้คุยกันนอกรอบนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องวันตรุษจีนนะฮะ นายกปกติก็ อ่า เป็นคนไทยนะฮะ ก็จะเห็นเพื่อนๆพี่น้องชาวจีนเนี่ยไหว้เป็ดไหว้ไก่ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ได้ยินคำว่าพาสปอร์ตสวรรค์
อืม
อ่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ยิน มันคืออะไรฮะ ให้อาจารย์ออมเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ค่ะ ยินดีค่ะ ก็เอ่อในโอกาสที่ใกล้ตรุษจีนแล้วนะคะ เราก็คงจะรู้จักว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยก็จะมีวันสำคัญของชาวจีนอยู่อยู่สามวัน ก็คือวันวันจ่ายที่ออกไปจ่ายตลาดเตรียมซื้อของนะคะ
อืม
วันไหว้ก็คือเป็นวันไหว้วันบรรพบุรุษ แล้วก็ที่สำคัญคือวันเที่ยว ในวันเที่ยวเนี่ยคนจีนชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขาก็จะถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญมากๆเลย
อืม
ก็จะมีเป็นวันถือด้วยเอ่อต้องแต่งตัวสวยต้องไปเที่ยวห้ามพูดจาด่าทอกันนะคะทีนี้สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยจะต้องไปเลยเรียกว่าเป็นคนจีนสมัยเรียกว่าห้าสิบหกสิบปีขึ้นไปด้วยนะคะ
อืมอืม อืม
ทราบไหมเขาจะต้องไปที่ไหนที่สำคัญมากๆเลยคือที่เป็นวันเที่ยว ก่อนจะไปเที่ยวเนี่ย
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ไม่รู้เหมือนกัน
นะคะ ไม่ทราบใช่ไหมคะเขาจะต้องไปไหว้ที่พระพุทธบาทสระบุรี
อ่า อืม
นะคะต้องไปสถานที่นี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
สถานที่นี้เนี่ยเอ่อเอ่อท่านนายกเคยไป
เคยเคยไปไหว้ฮะ
พระพุทธบาทใช่ไหมคะ แล้วก็เราจะสังเกตว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปที่มณฑปพระพุทธบาทเนี่ย
อืม อืม
ทางด้านล่างเนี่ยนะคะจะมีเหมือนกับศาลเจ้าจีนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าวิหารคลังล่างนะคะจะอยู่เรียกว่าบันไดก่อนที่จะขึ้นไปพระมณฑปคนจีนจะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากเพราะถือว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ไปทำพาสปอร์ตสวรรค์นะคนจีนจะเรียกว่าเตียบนะ
อืม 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 อืม
เตียบ
แล้วเตียบ ไม่เคยได้ยิน
เพิ่งเคยได้ยินใช่ไหมคะ
เตียบมันคืออะไรฮะเนี่ย
เตียบเนี่ยก็คืออ่าเขาเป็นเป็นความเชื่อกันว่าเหมือนกับเวลาท่านนายกจะไปเดินทางต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมี
อืม อืมอืม พาสปอร์ต
หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้
อ่ะ เออเออเออ
เตียบนี่หมายความว่า จริงๆเนี่ยเขาทำตอนคนเป็นนะคะแต่เอาไว้ใช้ในชีวิตหลังความตาย
อืม อือฮึ
หมายความว่าหลังจากที่
อ๋อแต้มบุญสะสมบุญ
ค่ะหลังจากที่
อืม
ผู้นั้นเสียชีวิตแล้วเนี่ยจะต้องเดินทางไปสู่อีกมิติหนึ่งอีกภพภูมิหนึ่ง
อืม อื
ก็เชื่อกันว่าพาสปอร์ตอันนี้เนี่ยจะนำไปสู่สวรรค์ทีนี้ความเชื่อเนี้ยมีที่มาที่ไปยังไงท่านนายกสงสัยไหมคะ
ม อืม <chuckles> ใช่ ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ไหมคะ
หน้าตามันเป็นยังไงนี่คงบอกยากนะ แต่ว่าจะต้องทำยังไงอะ
ค่ะ ค่ะก็ประการแรกเนี่ยเอาเอาย้อนกลับไปที่ความเชื่อก่อนว่า
อืม
ความเชื่อเรื่องของพระพุทธบาทสระบุรีเนี่ยต้องถือว่าไม่ใช่ความเชื่อเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะเรียกว่าคนทั้งโลกเนี่ยจะถือว่ารอยพระพุทธบาทสระบุรีเป็นหนึ่งในห้า
อืม
ของรอยพระพุทธบาทที่พระพุทธองค์ได้มาประทับรอยจริงๆ
อืม
อย่างตามตำนานตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเนี่ยก็เล่าสืบต่อกันมาว่ามีบ่อพรานล้างเนื้อนะคะก็
อืม อืม
สมัยตั้งแต่อยุธยาแล้วก็มีนายพรานคนหนึ่งเนี่ยขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไปล่าสัตว์ก็ไปยิงกวางตัวหนึ่งทีนี้พอกวางบาดเจ็บเนี่ยก็วิ่งเข้าไปขึ้นไปบนเขาเข้าไปในป่าพอเข้าไปแล้วออกมาเดี๋ยวปรากฏว่าแผลหายนายพรานก็แปลกใจเดินตามเข้าไปดูก็ปรากฏว่าพบบ่อน้ำลึกเลย
อา อา อืมๆ ๆ อืม อืม อือ ๆ ๆ อืม
พอแหวกหญ้าออกเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเป็นรอยเท้าใหญ่
อืม
ก็สมัยนั้นก็มาบอกกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาตรงนั้นคือสมัยพระเจ้าทรงธรรมพอพระเจ้าทรงธรรมก็ส่งคนขึ้นไปดูปรากฏว่าเป็นเป็นเรียกว่าเป็นนิมิตหมายมงคลท่านก็เลยให้ทำตอนนั้นเนี่ยทำเป็นเหมือนกับแค่ศาลาครอบไว้
อืม อือๆ อืม อืม
เหมือนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ภายหลังต่อมาก็มีการทำมณฑปครอบไว้จนเป็นเหมือนกับปัจจุบันเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นรอยพระพุทธบาทสระบุรีเนี่ยถือว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่มีความศักดิ์สิทธิ์
อือๆ อื มอืม ๆ อืม
มากอันนี้คือประการที่หนึ่งทีนี้ความเชื่อเรื่องเตียบเนี่ย
อืม อืม
ตรงตรงข้างล่างที่บอกว่าเป็นวิหารคลังล่างคือเดิมตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเก็บคลังทรัพย์สมบัติต่างๆของกษัตริย์นะคะแล้วภายหลังเนี่ยพอคนจีนมีความเชื่อ
อืม อืม
ก็เลยมาขอสร้างเป็นศาลเจ้า
อืม
นะคะเป็นเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนเลยทีนี้เขาก็บอกว่าในเมื่อตรงนั้นเนี่ยเป็นภูเขาที่เรียกว่าบรมบรรพตเป็นจุดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเนี่ยแล้วก็ถ้าภูเขาสูงนี่ก็ถือว่าใกล้สวรรค์
อืม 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 อืม
คนจีนก็จะเชื่อว่าในเมื่อจุดใกล้สวรรค์ที่สุด
<laughs>
เราไปทำเอกสารไปทำพาสปอร์ตเนี่ย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ก็ใกล้สวรรค์ก็น่าจะไป
ๆ เข้าใจแล้ว ๆ อา
ไปถึงสวรรค์ได้ง่ายนะคะก็เพราะฉะนั้นพอทุก
เออๆ ๆ ๆ อืม
วันตรุษจีนซึ่งเขาถือว่าเป็นวันมงคลเนี่ย
อืม
หนึ่งปีเนี่ยเขาจะต้องไปทีนี้เตี๊ยบลักษณะเป็นยังไงเตี๊ยบจะเป็นกระบอกเหมือนเอ่อขนาดใหญ่กว่ากระบอกข้าวหลามนิดนึง
อืม อืม อืม
นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเป็นกระบอกพลาสติกสีชมพูความยาวก็คือประมาณสักสองฟุตกว่าๆ
อืม อืม
นะคะในนั้นจะบรรจุอะไรบ้างก็จะมีกระดาษ
อ
อันที่หนึ่งเป็นฮู
ื ม
ฮูหรือเขาเรียกว่ายัน
อ๋อ อืม ๆผ้ายันต์
นะคะยันแล้วก็จะมีเขียนภาษาจีนอันที่สองเป็นพัดค่ะ พัดแล้วก็ผ้าเช็ดหน้า
อืม อือๆ
ซึ่งในพัดกับผ้าเช็ดหน้าเนี่ยเขาก็จะประทับตราเรียกว่าเป็นเป็นเอ่อเหมือนกับยันของทาง
ๆ ๆ อาๆ
ทางศาลเจ้าด้วยนะคะ แล้วก็ใบที่สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ
อืม
เอ่อบัตรประจำตัวมีชื่อนามสกุล
อืม
นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอคนที่ไปเนี่ยถามว่าใครจะเป็นคนที่ไปทำเตียบได้บ้าง
อืม ๆ อืม นั่นน่ะสิ
นะคะ ก็คือคนที่มีชีวิตอยู่นะคะ
ทำเอง อา
อ่าเราเฉพาะทำเฉพาะคนที่มีชีวิตอยู่อย่างสมมติท่านนายกไปเนี่ย
อืม
เราเป็นคนไทยเราไม่ใช่เชื้อสายจีนแต่สมมติเรามีความเชื่อก็คือใครก็ทำได้ถือว่าเป็นสิริมงคลเราก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่นั่นเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำให้รู้สึกว่าเอ่อทำบุญประมาณไม่ไม่กี่ร้อยบาทนะคะ
อา อือ ๆ ๆ อืม อืม ๆ อืม
ไปเขาก็จะเขียนชื่อแล้วที่สำคัญคือ
อือฮึ
ในหนึ่งปีนะคะ
อืม
ท่านนายกจะต้องกลับไปต่อพาสปอร์ตทุกปี
อ๋อ
นะคะไม่งั้นเดี๋ยวพาสปอร์ตขาดอายุ
<laughs> ขายเยอะ
แล้วพอถึงเวลาจะเดินทางปรากฏว่า
<chuckles> ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เสียเปล่าเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะทุกปีเขาจะต้องเดินทางไปแล้วก็เตียบนี่จะใช้จริงๆตอนไหนเรียกว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่
<chuckles> เออเข้าใจ อืม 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 อืม
เราก็ไปต่อทุกปีการไปต่ออย่างที่ออมบอกว่าคนที่จะไป
อืม อือๆ ๆ
ทำเตียบได้คือหนึ่งคนที่มีชีวิตตัวเราเองหรือเราทำให้พ่อแม่
อืม อือ ๆ ๆ อืม
ทำให้ญาติพี่น้องก็ได้แต่ต้องยังมีชีวิตอยู่
อืม
นะคะแล้วก็ไปต่อทีนี้
อืม
จะสำคัญตอนไหน
อืม
จุดที่สำคัญก็คือถ้าคนนั้นเสียชีวิตนะคะเขาจะเอาเตียบตัวนี้ค่ะเขาจะเอาของที่อยู่ในเตียบก็คือ
อืม อืม
พัดกับผ้าเช็ดหน้าเนี่ยเอามา
อื ม
เอ่อให้คนตายถือใส่ไว้ในมือคนตายก่อนที่จะลงหีบ
อือ ๆ ๆ ๆอืม อือ ๆ ๆ
นะคะแล้วก็จะมียันที่เอ่อเขียนไว้ว่าชื่อนามสกุลอะไรเกิดวันที่เท่าไหร่ตัวนั้นก็จะปิดไว้ที่หน้าอก
อาอ๋อ อา ๆ เข้าใจแล้ว
เพื่ออะไรรู้ไหมคะ
อา
ใบนั้นเนี่ยเหมือนกับการแสดงตนว่าเป็นพุทธมามกะ
<chuckles> อา
ทีนี้ถ้าเป็นพุทธมามกะเวลาเราไปอีกสู่อีกโลกหนึ่งเอาไปให้ท่านยมบาลดูอ้าวเป็นชาวพุทธนั่นแสดงว่ารู้จักบาปบุญคุณโทษนะอ่าอย่างนั้นยังไม่ต้องไปสู่เอ่อเบื้องล่างนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขึ้นสวรรค์เลยเหมือนเป็นใบ
อา อืม อื ม ๆ ๆ อืม ไม่ต้องไปนรกอา อา อ๋อพอเห็น
ใบการันตี
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นถึงต้องไปต่ออายุทุกปีค่ะเออ
เออ อืม เออ คุณออมครับ อ่า อาจารย์ ถ้าอย่างงั้นเนี่ย ไอ้เรื่องเนี้ยนะ ตอนเนี้ยคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากเนาะ
ค่ะ
เขาไปกันไหมตอนนี้มีไหม?
นี่แหละค่ะ ที่สำคัญคือท่านนายกทราบไหมคะไม่เฉพาะคนไทยคนจีนในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าคนจีนที่อยู่ใกล้ๆกันสิงคโปร์มาเลเซียฮ่องกืงไต้หวัน
อืม อืม อ ม อืม
มาทุกปีเพราะฉะนั้นช่วงตรุษจีนเนี่ยคนจะแน่นมากๆเลยที่
อืม
ที่วิหารคลังรากพระพุทธบาทสระบุรีนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทำเตียบทำที่ไหนก็ได้แต่ถ้าทำที่พระพุทธบาทสระบุรีใกล้สวรรค์ที่สุด
อืม อา อาที่อื่นไม่มี
เพราะฉะนั้น ไม่มีค่ะ
ต้องที่สระบุรี
ใช่หนึ่งเดียวในโลกเพราะฉะนั้นถือว่าหนึ่งเดียวเท่านั้น
อะฮะ แล้ว แล้วอาจารย์ออมฟังอย่างงี้เหมือน อ่า เคยไปทำหรือว่าไง
เคยค่ะจริงๆเนี่ยออมมีประสบการณ์ส่วนตัวที่อยากจะบอกอันนี้นิดนึง
แล้วไปยังไง
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
อืม
ออมก็เคยพาคณะเนี่ยไปทัศนศึกษา
อืม
แล้วก็ไปกราบพระพุทธบาทสระบุรี ปรากฏว่า
อืม
วันนั้นเนี่ยก็พา เอ่อ ท่านผู้บริหารท่านหนึ่งไป แล้วท่านก็พาคุณพ่อไปด้วยนะคะ
อืม
คุณพ่อก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ก็ไปทำเตี๊ยบ ถามว่าเคยทำไหม
อืม
คุณพ่อรุ่นนั้นก็ไม่เคยไปทำเหมือนกัน อ้าว ไปทำเตี๊ยบเหรอ เป็นอย่างนี้ก็ทำ
<chuckles>
แล้วคนที่นั่นเขาก็แนะนำ
อาๆ ๆๆ อา
ทำเสร็จแล้วปรากฏว่ายังไงนะคะ ไม่ได้ไปต่อ
อา
คือไปเนี่ย แล้วก็ทิ้งช่วงนั้นบังเอิญโควิด
อือๆ ๆ ๆอือ
สามสี่ปี
อืม
มีอยู่วันหนึ่งค่ะท่านนายก เกิด
อืม
สิ่ง เอ่อ ที่ต้องบอกว่าก็ไม่น่าเชื่อนะ อยู่ๆเนี่ย
อา
คือน้าออมฝัน
อ๋อ
ฝันว่าออมไปหาท่านผู้บริหารท่านเนี้ยที่บริษัท
อาๆ ๆ อืมอืม
แล้วอยู่ก็ต้องไปนั่งรอในห้อง แล้วก็ไปพบคุณพ่อท่านบอกว่า
อืม
เนี่ยจะเร็วๆจะต้องรีบไปแล้วทำไงดีวีซ่าหมดอายุ
อ๋อ
พาสปอร์ตหมดอายุ เราก็เราก็ได้แต่นั่งดูว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง
<chuckles>
พอตอนเช้าตื่นขึ้นมาประมาณสัก สิบโมง
อืม
เลขาของท่านผู้บริหารท่านเนี้ย โทรมาหาบอกว่าคุณพ่อของของท่านเสียแล้วนะ
ครับ อา
เราก็เอ๊ะ
อืม
เดี๋ยวนะ กำลังกำลังประติดประต่อเรื่องราวนะคะ
อา
ว่าคุณพ่อท่านเสีย
อา
เอ๊ะ แล้วท่านบอกว่าเตียบ เอ่อ พาสปอร์ตหมดอายุ
ๆอืม
เอ๊ะ เราเคยพาท่านไปทำเตียบเมื่อประมาณ
อืม
สี่ห้า ปีที่แล้ว เอ๊ะอย่างนี้เราจะทำยังไงดี
อืม
ขณะนั้นก็ ก็คิดกัน เอ๊ะ เราจะขับรถไปที่สระบุรีดีไหม เหมือนกับไปต่อพาสปอร์ตให้ท่าน
อือๆ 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 ๆ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทันสมัยค่ะท่านนายก มันมีเราติดต่อทางโทรศัพท์ได้ใช่ไหมคะ
<chuckles> ครับ ครับ
เราโทรไปที่นั่นปรากฏเจ้าหน้าที่ก็น่ารักมาก
ๆอา
บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทางนี้เขียนให้
อา
ขอชื่อนามสกุลของผู้วายชนด้วย
<chuckles> ครับ
ก็ขอชื่อนามสกุลเขียนอะไรให้เสร็จ
อือๆ ๆ
ก็ทำบุญประมาณ สี่ห้าร้อยบาท
อือ ๆ
นะคะ แล้วที่สำคัญบอกว่าจุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงไหนทราบไหมคะ เขาก็ถามว่าร่างเนี่ยจะต้องลงหีบกี่โมงที่โรงพยาบาล
อ๋อ
ขณะนั้น สิบโมง
ครับผม
เอ่อ ทาง ทาง เอ่อ ครอบครัวผู้วายชนก็บอกว่าจะต้องลงหีบตอนบ่ายสอง
อืม
พอเราบอกไปทางนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเขียน เอ่อ ในใบพาสปอร์ตเนี่ยว่าผู้วายชนคุณพ่อคนนี้เกิดตอนบ่ายสอง
อ
คือืเกิดใหม่ในอีก
ม แก้ใหม่
ภพภูมิหนึ่ง แล้วเขาก็เขียนให้แล้วเขาก็เผาให้นะคะปรากฏว่าทุกอย่างทันพอดี
เออ ๆเข้าใจ อา อา
อันนี้ก็เรียกเป็นอีกมิติใหม่ ในกรณีที่ต่ออายุไม่ทันก็จะมีบริการต่อแบบด่วน
อืม
โดยการที่โทรไป <laughs> ใช่ไหมคะ
ได้โอ้โฮสมัยนี้ สมัยนี้นะ ทำบุญทาง LINE หรือว่าไปวัดเนี่ย
อ่าใช่
เขาก็โอนเงินทางแอปเนี่ย
ใช่
โอ๊ยสบายตามยุคตามสมัย
ทันทันเวลาพอดีก็ปรากฏว่าทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยก็เป็นความเชื่อของเราแล้วก็สบายใจว่ามันมา
อืม
เอ่อบรรจบเหตุการณ์ด้วยกันพอดี
อืม อืม
นะคะ เนี่ยเรื่องเตีย เพราะฉะนั้นออมถึงบอกว่า เอ่อ
อืม
คนจีนก็จะเชื่อว่าไม่รู้แหละ
อือ ๆๆๆ
ทุกปีฉันจะต้องไป แต่ทีนี้พอมาระยะหลังเนี่ย
อืม อืม
เนื่องจากว่าเรามีสถานที่ไปเที่ยวกันเยอะบางทีก็อาจจะหลงลืมลูกหลานก็พอปีใหม่ก็อาจจะพาไปต่างประเทศบ้างไปนั่นไปนี่แต่อาจจะเลือนลางไปแล้วเรื่องของการไปไหว้พระพุทธบาทสระบุรีนะคะ
อืม อืมอือ ๆ อืมไปไหว้อืม
อืม
ก็เห็นด้วยครับ คือนี่อาจารย์ออม ในยุคนี้นะ อ่า คนที่มาเที่ยวประเทศไทยแม้กระทั่งอ่าสิงคโปร์ที่ว่าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
เอาตรงๆอ่ะสายมูก็แล้วกัน่
ใช
นะฮะซึ่งสายมูเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าเราต้องการให้เขามาซื้อพระซื้ออะไรไปปลุกเสกอะไรอะแต่ว่า
อืมค่ะ
อันนี้มันประกอบกับการท่องเที่ยวได้อีก
ใช่
เพราะสระบุรีก็มีที่เที่ยวอีก
ใช่ค่ะ
ใช่
มีทั้งเขื่อนป่าสัก
อืมใช่
จริงๆไปทางอีกนิดนึงก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อะไรต่างๆ
ใช่
แล้วก็
อืม
เรียกว่าตอนเนี้ยคือกระแสสายมูเนี่ยมาแรงมาก
อืม
แล้วก็ทีนี้ถ้าเราจะมูเนี่ยเราก็ต้องมูให้เกิดความมงคลด้วยใช่ไหมคะ
อืม
อย่างของเราเนี่ยเราต้องบอกว่าเราเป็น
อืม
เป็น เอ่อ ประเทศที่เป็นเมืองพระเมืองพุทธนะคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ เป็นสถานที่ที่อย่างที่บอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่คน
ใช่อืม
คนจีนทั้งหมดที่เชื่อในเรื่องเนี้ยก็จะมาที่เมืองไทย
อืม
ทีนี้เราเป็นคนไทยเองอะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมคะ เราก็ถือว่าได้เรียนรู้อีกวัฒนธรรมหนึ่ง นอกจากว่าเราเป็นพุทธเราก็ไปกราบพระพุทธบาทสระบุรี
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ซึ่งถือว่าเป็นมงคลสูงสุดอยู่แล้ว
ใช่ใช่เขาบอกว่าอ่าชาวพุทธสักครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ ต้องไป เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยค่ะ ท่านนายกกษัตริย์ทุกพระองค์อยุธยาต้องไปพระบาทสระบุรีนะคะ
อืม
จะต้องเดินทางไปที่นั่นทุกพระองค์เลย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นมงคลสูงสุดเลย ทีนี้เราก็ถ้าคนต่างชาติเข้ามาแล้วเราไม่ได้ไปเที่ยว ซึ่งจริงๆอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวนี้เดินทางใกล้
ใช่ ใช่มาก
สะดวกมากนะคะ จากกรุงเทพ แล้วก็การที่จะขึ้นไปบนพระมณฑปเนี่ยก็เรียกว่าสะดวกสบาย
อืม
ค่ะ
ใช่ครับคราวนี้คุณออมมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ฟังไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากว่าอย่างที่บอกว่าสถานที่นี้เนี่ยเป็น เป็นสถานที่สำคัญติดอันดับโลก แล้วก็ชาวพุทธของเราเนี่ยก็ควรจะหาโอกาสไปสักการะนะคะ แล้วก็สถานที่อยู่ก็ไม่ไกล รอยพระพุทธบาทก็คือให้เราตั้งจิตอธิษฐานด้วยว่าขอให้เราได้เดินทางตามรอยเอ่อพระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมใดที่พระองค์ตรัสรู้ก็ขอให้เราได้มีส่วนในธรรมนั้น
อืม อืม อืม
อันนี้ก็คือเป็นการที่เราได้กราบเคารพสักการะสิ่งที่เอ่อแทนเคารพของพระพุทธเจ้าอย่างอย่างที่เรามีปัญญาด้วย
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เอ่อจะได้มีความก้าวหน้า มีความเป็นมงคลสูงสุดด้วยค่ะ
อืมได้ครับโอเคทางกองบรรณาธิการมหานครข่าวนะฮะก็ขอบคุณนะครับในความรู้ใหม่ๆนะครับเอาคลิปต่อไปจะมีอะไรนะครับก็รอติดตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีเรื่องดีๆนะแล้วก็จะมีความรู้จากกูรูนะฮะอาจารย์ออม
ค่ะ โอ้ย
ของเราโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะ ขอบขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ